ไฝที่เปลือกตาเอาออกยากแต่ทำได้ด้วยเลเซอร์ เดี๋ยวมาดูกัน ไฝที่เปลือกตาตรงนี้นะครับ สังเกตว่าขนตามันแหว่งไปด้วย ตอนเอาออกเราจะสามารถเอาออกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะยังเหลือบ้าง แล้วเราต้องมาลุ้นกันว่าขนตาที่มันขึ้นใหม่จะขึ้นมาได้แค่ไหน ตอนนี้หมอก็ยิงเลเซอร์ไปที่เปลือกตาไปแล้วนะครับ คิดว่าหายไปสักประมาณสัก เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าขนตาจะขึ้นไหม มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ช้ำๆนี่เป็นรอยที่เราฉีดยาชานะ มันก็จะบวมและช้ำนิดนึง หลังทำเลเซอร์ไปเราก็ใช้พวกขี้ผึ้งทาบริเวณแผลประมาณสักอาทิตย์หนึ่งทาบ่อยๆได้นะครับ ให้แผลชุ่มชื้น พอสะเก็ดหลุดภายในหนึ่งสัปดาห์ก็จะกลับมาเป็นปกติ ถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วสักเดือนหนึ่งแล้วมันเริ่มมีขึ้นใหม่ เราอาจจะต้องมายิงซ้ำได้นะ